และโค้ดส่วนลดในเดือนตุลาคม HOOPS 23 KF ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ
นึกถึงลูกบาสและแป้นบาสต้องสปอร์ดิ้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะเป็นตัวการเป็นเอก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 10 คู่ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ มากเลยนะคะ ที่มาร่วมชมบรรยายไทยและชมเกมกับพวกเราใน Playback ตั้งแต่6โมงครึ่ง
ใช่ครับ
ตั้งแต่เช้าอยู่กันยาวๆ จนถึงทานข้าวเที่ยงเลยนะคะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆ คนไหนค่ะไม่อยากพลาดความมันแบบนี้ค่อยๆ ไปตามตูนทีละ step เลยนะคะ step แรกค่ะมี NBA League Pass เป็นของตัวเองก่อนง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆคลิกลิงก์ค่ะด้านล่างเลยที่คอมเมนต์ตูนแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะเป็นการสนับสนุนพวกเราง่ายๆค่ะ ซื้อ NBA League Pass ผ่านลิงก์ของพวกเราเท่านั้นนะคะ ทีนี้ค่ะพอคลิกลิงก์เข้าไปนะคะ ก็จะเจอ 2 แพ็กเกจค่ะ แพ็กเกจธรรมดานะคะ ดูทีละ 1 device ค่ะ 2,100 บาท หรือว่าจะดูพร้อมกันทั้งหมด 3 device 2,919 บาท หากเพื่อนๆอยากจะหาคนหารสำหรับการดูพร้อมกันแบบ 3 device นะคะ สามารถค่ะ add เข้ามาเลยนะคะ เป็นสมาชิกในห้อง Open Chat ค่ะ แล้วเข้าไปหาคนหารในห้อง Open Chat ได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็สมัครเป็นสมาชิก Playback นี่คือ step ที่ 2 ค่ะ คลิกนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ QR code ตรงนี้เลยใน Playback เนี่ยนะคะ เพื่อนๆไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ใช้เพียงแค่อีเมลเท่านั้น สมัครเข้ามาเป็นสมาชิก Playback นะคะ แล้วก็ Connect เข้าสู่ NBA League Pass เท่านี้เองค่ะ เพื่อนๆก็สามารถชม NBA ภาคไทยได้แล้วค่ะ มาชมพวกเราใน Playback นะคะ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนพวกเราอีกทางหนึ่งค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ความมันแบบ real ๆในสนามนะคะ ก็ต้องนี่เลยค่ะ ทริปการท่องเที่ยวของพวกเรานะคะ พาเพื่อนๆไปชมบาสพบกับความมันในสนามของ NBA Absolute Trip ค่ะ Absolute East แล้วก็ Absolute West ค่ะ ตอนนี้ Absolute East เต็มแล้ว รับได้แต่ Absolute West นะคะ 13-20 มีนาคม ใครสนใจค่ะ สมัครเข้ามาเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์อีกนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ค่ะ เริ่มมาที่คู่แรกก่อนเลยค่ะ คู่นี้ก็เป็นคู่ที่พวกเราเนี่ยบรรยายไทยใน Playback ด้วยค่ะ นั่นก็คือ New York Knicks รับการมาเยือนของ Indiana Pacers ค่ะ และนี่ก็คือ Rematch Playoff รอบ 2 ด้วยนะคะ
หลังจากที่แพ้มาในเกมแรกอย่างย่อยยับนะครับสำหรับ New York Knicks เจอ celtics ถล่มยับเยินเลย เกมวันนี้พวกเขาเป็นการเล่นในบ้านเกมแรกในฤดูกาลนะครับไม่ยอมให้แฟนๆผิดหวังอย่างเด็ดขาด รับการมาเยือนอินเดียนาเพเซอร์สทีมที่เพิ่งเขี่ยพวกเขาตกรอบเกม 7 นะครับเมื่อ 159 วันที่ผ่านมา และในเกมวันนี้แฟนๆก็ได้เห็นอย่างที่คาดหวังเอาไว้นะครับนั่นคือเกมรับที่สุดยอดเหลือเกินของ New York Knicks ทีมที่ตั้งใจจะเอามาสู้กับ celtics นี่แหละเริ่มเกมมาตอนแรกๆเลยยังคงพอสูสีกันอยู่นะครับแต่พอเกมดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับเราจะค่อยๆเห็นความห่างแต่ละลูกที่เพเซอร์จะได้ยิงออกไปแต่ละลูกนี่มันยากเหลือเกินโดยเฉพาะพอเข้าสู่ควอเตอร์ที่2นะครับก็ค่อยห่างไปเรื่อยๆตัวจริงของนิวยอร์กนิกส์ทั้ง5คนนะครับไม่มีใครทำต่ำกว่า14แต้มเลยเริ่มกันที่จอชฮาร์ตครับวันนี้20แต้มกับ10รีบาวด์ตอนแรกเหมือนจะเจ็บๆกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังแต่ก็เล่นต่อไปได้อย่างสบายๆคาร์ลแอนโทนีทาววันนี้เล่นต่อหน้าแฟนๆในสนามเมดิสันสแควร์การ์เด้นเกมแรกนะครับ 21 แต้มกับ 15 rebound เป็น double double ครั้งแรกด้วยเช่นเดียวกัน มิเคลบริจิตที่เพิ่งเข้ามาใหม่เช่นเดียวกับคาร์ลแอนโทนีทาวน์นะครับวันนี้ 21 แต้ม ไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามมิเคลบริจิตยังคงทำได้ดี และที่สำคัญการเล่นเกมรับวงนอกร่วมกับ OG อนุโนบีเนี่ยแหละครับนี่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเหลือเกิน กัปตันจาเลนบรันสันก็ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี วันนี้ครบเครื่องมากๆครับ 26 แต้ม 5 rebound กับ 5 แอสซิสต์กดให้เพเซอร์สที่ในฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าเป็นทีมที่มีพลังในการทำแต้มสูงส่งมากๆ แต่ใครจะเชื่อว่าวันนี้เพเซอร์สมีไม่ถึง 100 แต้ม เกมแรกที่เสีย 3 คะแนนให้กับ celtics ถึง 29 ลูก วันนี้เบรกให้เพเซอร์ยิงได้เพียงแค่ 3 ลูกเท่านั้นเองครับ ฟังไม่ผิด 3 ลูกจริงๆ ไทริสแฮร์ริเบอร์ตันเนี่ยกินไข่ไม่มีสักแต้มเลย ยิง field goal ไม่ลงเลยใครจะเชื่อ จบเกมในวันนี้นิวยอร์กนิกส์ถือว่าต้อนเลยนะครับ ต้องเรียกว่าต้อนเพเซอร์ยับเลยครับ 123-98 2 เกมแรกในฤดูกาลนะครับไทริสแฮร์ริเบอร์ตันยิง 3 คะแนนไปทั้งหมด 16 ครั้ง ลงมาเพียงแค่ลูกเดียว
อืม
ฤดูกาลนี้แฮร์รี่เบอร์ตันเปิดตัวไม่สวยเลยครับ แตกต่างกับทาง Golden State Warrior นะครับ วันนี้พวกเขาเดินทางไปเยือนยูทาห์แจ๊สโดยเฉพาะบัดดี้ฮิลครับ นี่ก็เป็นนักกีฬาที่เข้ามาสู่ทีมคนใหม่นะครับ วันนี้กดไปถึง 27 แต้มด้วยการยิง 3 คะแนนลงไป 7 ลูก เปอร์เซ็นต์การยิง 3 คะแนนเนี่ยสูงถึง 77.8%นะครับ สูงส่งมากๆเลย 2 เกมแรกของฤดูกาลครับ บัดดี้ฮิลเนี่ยยิง 3 คะแนนลงไป 12 ลูก นี่ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA นะครับสำหรับนักกีฬาที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ทีมใหม่แบบนี้
สุดจริงๆนะคะมิเน่วันนี้ฝน3คะแนนเนี่ยตกกันที่ยูทาห์
ใช่ครับพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยทำให้งานของสเตปเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ วันนี้สเตปทำไป 20 แต้ม ยิง 3 คะแนนไป 4 ลูกเบาๆพอครับ
อืม
กดให้ยูทาห์แจ๊สเนี่ยมี field goal เพียงแค่ 31.5%เท่านั้นเอง ยามใดก็ตามครับที่ยูทาห์แจ๊สยิง field goal ไม่ถึง 33%พวกเขาแพ้ 26 เกมรวดนะครับ รวมเกมวันนี้ด้วยทำให้จบเกมในวันนี้
อืม
Golden State Warriors เอาชนะไปได้สบายๆนะครับตามคาดครับชนะยูทาห์แจ๊สไป 127-86 เป็นชัยชนะในการเปิดฤดูกาล 2 เกมติดครั้งแรกของพวกเขานะครับตั้งแต่ปี 2022
แอนดรูว์ วิกกินส์ก็ดีนะคะ วันนี้ทำไป 10 แต้ม 13 rebound 5 assist นี่ถือว่าเป็นเกมแรกของตัวเขาในยูนิฟอร์มของ Golden State Warriors ที่มีเกมระดับ 10 แต้ม 10 rebound กับอีก 5 assist ค่ะ ตอนนี้แฟนๆ Golden State Warriors เนี่ยตั้งแต่ Pre-season และเปิดฤดูกาลมานี่ยิ้มหวานเลยนะคะ พอพูดถึงเกมขาดขาดค่ะ ไปต่อกันที่ Houston Rockets รับการมาเยือนของ Memphis Grizzlies กันบ้างค่ะ ทั้งๆที่จบครึ่งแรกนะคะ เป็นฝ่ายตามแต่มาเร่งในช่วงครึ่งหลังนำโดยเจเรนกรีนค่ะทำไปถึง 22 แต้ม เกมนี้ Rockets มีผู้เล่นถึง 7 คนเลยที่สามารถทำแต้มมากกว่า 10 แต้มค่ะ แม้ Memphis จะได้จามอแรนนะคะที่ทำไปถึง 24 แต้มแต่ก็ไม่ไหวค่ะ Memphis เจอ run ในช่วง quarter ที่ 3 17-0 แย่เลยนะคะ ปัญหาก็คือการ rebound ค่ะ Memphis rebound สู้ Rockets ไม่ได้เลยนะคะ เจอ rebound ของ Rockets ค่ะเหนือกว่าถึง 21 ครั้ง Rockets ได้ทั้ง Alperen Sengun กับ Jabari Smith Jr. ที่ rebound รวมกันถึง 31 ครั้ง สุดท้ายก็ชนะ Memphis Grizzlies ไปได้ง่ายกว่าที่คิดค่ะ 128-108 Rockets บอกว่าเปิดมารอบนี้ไม่ยอมแพ้ 2 เกมติดเป็นอันเด็ดขาดค่ะ
Houston Rockets ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ rebound ดีกว่าอย่างเดียวนะครับ วันนี้ยิง 3 คะแนนก็ดีครับ เกมวันนี้ยิงลงไป 17 ลูก ระดับ 39.5% ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับทีมพลังหนุ่ม ทีนี้พอพูดถึงการยิง 3 คะแนน เราไปต่อกันที่ชิคาโกบูลส์เดินทางไปเยือนมิลวอกกี้บัคส์กันสักหน่อย ในเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมแรกในฤดูกาลครับที่บัคส์เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนๆของตัวเอง เริ่มเกมมาทุกอย่างดูดีไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเดเมียนลิลเลอร์ดนะครับที่มีการทำแต้มการยิงของตัวเองที่ดี จบเกมในวันนี้เดมทำไป 28 แต้ม แต่พอเวลาผ่านไปนิดนึงครับตัวของเขายิง 3 คะแนนไม่ดีครับ เปอร์เซ็นต์การยิง 3 คะแนนวันนี้ก็ไม่ค่อยสูง ยิงลงไป 3 ลูก ยานิส อันเดเตกุมโปยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ มีไฮไลท์เด็ดๆ ให้เพื่อนๆดูครับ ช่วงต้นควอเตอร์ที่ 2 จังหวะที่วิ่งตามขึ้นมานะครับ แล้วก็รับการส่งของเพื่อนเงื้อยัดห่วงลูกนี้หนักเหลือเกินครับ ใส่นิโคลาวุเซวิชได้ฟาวล์ลง เรียกเสียงเฮลั่นสนามเลยนะครับ จบเกมในวันนี้ตัวของยานิสเนี่ยทำไป 38 แต้ม 11 รีบาวด์กับ 5 แอสซิสต์ตั้งแต่ที่ตัวของยานิสเข้าสู่ NBA นะครับไม่มีใครครับ ไม่มีนักกีฬาคนไหนที่มีผลงานระดับอย่างน้อยนะครับ 35 แต้ม 10 รีบาวด์กับ 5 แอสซิสต์ได้มากเท่ากับยานิส แต่ชิคาโกบูลส์เนี่ยก็สู้ไม่ถอยจริงๆนะครับ วันนี้เนี่ยวงในสู้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ต่อสู้วงนอกยิง 3 คะแนนกันรัวๆเลยนำโดยโคบี้ไวท์เนี่ยแหละครับ วันนี้ยิง 3 คะแนนลงไป 7 ลูก กดไป 35 แต้มนะครับ ได้แซคลาวินอีก 25 แต้ม นิโคลาวุเซวิชวันนี้ก็double double ต่อสู้กันได้อย่างดีมากๆครับ 22 แต้มกับ 10 รีบาวด์ยิง 3 คะแนนไป 4 ลูก นิโคลาวุเซวิชถือว่าเป็นเซนเตอร์อีก 1 คนนะครับที่มีการยิง 3 คะแนนที่ค่อนข้างดี ใครจะเชื่อว่าจบเกมในวันนี้ชิคาโกบูลส์ยิง 3 คะแนนลงถึง 21 ลูกนะครับนี่ถือว่าเป็นการยิง 3 คะแนนลงมากที่สุดของทีมตั้งแต่ปี 2021 ตอนนั้นพวกเขายิงลงไป 25 ลูกใส่นิวออร์ลีนเพลิแกนส์จากวันนั้นก็มาเป็นเกมวันนี้เนี่ยแหละครับต้องการเหลือเกิน ช่วงต้นควอเตอร์ที่3เนี่ยทั้ง 2 ทีมยังมีการผลัดกันนำผลัดกันตามอยู่นะครับ ตอนนั้นเกมเสมออยู่ที่ 72-72 จบเกมในวันนี้ชิคาโกบูลส์สร้างความเซอร์ไพรส์กับแฟนๆนิดนึงนะครับ ตั้งแต่ที่เสมอกันอยู่ 72-72 ก็นำแบบม้วนเดียวจบ วันนี้เอาชนะไป 133-122 เรียกว่าเป็นเกมเปิดฤดูกาลในบ้านของตัวเองแบบจืดๆครับสำหรับมิลวอกกี้บัคส์ตะกี้เราพูดถึงนิวออร์ลีนเพลิแกนส์เราไปดูนิวออร์ลีนเพลิแกนส์วันนี้ไปเยือนพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์สกันสักหน่อย ทีมของพวกเขาเนี่ยได้ไซออนวิลเลียมสันกลับมาลงสนามทำการแข่งขันเป็นเกมแรกของฤดูกาลนะครับหลังจากที่ในเกมที่ผ่านมาไซออนไม่สบายครับไม่ได้บาดเจ็บใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าทางทีมเนี่ยขาดเดชอนเต้เมเร่ไปนะครับเนื่องจากไปผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่กระดูกมือซ้ายครับตอนนี้เนี่ยทางทีมบอกว่าต้องเบรกไปประมาณ 4-6 สัปดาห์นะครับสำหรับเดชอนเต้เมเร่ถือว่าเป็นข่าวเซ็งสำหรับแฟนๆนิวออร์ลีนเพลิแกนส์เริ่มเกมมาพอร์ตแลนด์เนี่ยถือว่าสู้ดีนะครับเป็นฝ่ายนำซะส่วนมากของเกมด้วยซ้ำไป วันนี้ได้ความร้อนแรงของเจเรมี่แกรนครับวันนี้ทำไป 34 แต้มกับ 6 รีบาวด์ยิง 3 คะแนนลงไปถึง 8 ลูก แต่ทางนิวออร์ลีนเพลิแกนส์เองก็ไม่ยอมง่ายๆครับไซออนกลับลงสนามเกมแรกจะแพ้ได้ยังไง วันนี้ไซออนจัดไป 16 แต้ม 11 รีบาวด์7 แอสซิสต์กับบล็อกอีก 3 ครั้งเชื่อว่าตัวของเขาน่าจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือผลงานของแบรนดอนอินแกรมครับ วันนี้ทำไป 21 แต้มกับ 8 รีบาวด์แต่ไม่มีแต้มไหนครับสำคัญเท่ากับ 2 คะแนนในช่วงที่ทำให้ทีมขึ้นนำนะครับ 4.9 วินาทีสุดท้ายครับ 105-105 103 ลูกนั้นเนี่ยถือว่าเป็น winning shot ก็ว่าได้นะครับ ก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยนิวออร์ลีนเพลิแกนส์เบียดเอาชนะไปได้แบบหวุดหวิดครับ 105-103 อย่างที่บอก
พอพูดถึงเกมสูสีนะคะ เราขยับไปดูคู่ต่อไปเลยค่ะ นั่นก็คือ Atlanta Hawks รับการมาเยือนของ Charlotte Hornets ทั้ง 2 ทีมเนี่ยสู้กันได้ดีแล้วก็มันมาก ๆ เลยนะคะ นักกีฬาอันดับหนึ่งของแต่ละทีมก็เล่นได้ดีค่ะ LaMelo Ball quarter แรกเนี่ยไม่มีแต้ม แต่ quarter ที่ 2นำทีมกดไปคนเดียวถึง 18 แต้มจาก 42 แต้มที่ทีมทำได้ จบเกมค่ะทำไปถึง 34 แต้มยิง 3 คะแนนไป 9 ลูก น่าเสียดายนะคะ ที่ต้องมา foul out ในช่วงท้ายเกมค่ะ ในส่วนของ Atlanta Hawks นะคะพวกเขาก็ได้พญาเหยี่ยวของพวกเขาอย่าง Trae Young ค่ะ วันนี้ก็โอ้โห ออกล่าเหยื่อค่ะเต็มที่เลย 38 แต้ม 8 rebound 10 assist ขโมยอีก 4 ยิง 3 ไปอีก 5 ลูก ทั้ง 2 คนเปิดฤดูกาลมา 2 เกมเนี่ยก็มีเกมที่ดีทั้ง 2 เกมเลยค่ะ แต่ว่า Hornets ค่ะ ที่ขาด Brandon Miller กับ Mark Williams 2 ตัวจริงจากการบาดเจ็บนั้นไม่ไหวจริงๆค่ะ ก็แพ้ต่อ Atlanta Hawks ไป 125-120 ค่ะ
เรายังคงอยู่กันที่ทีมพลังหนุ่มนะครับวันนี้ Orlando Magic เปิดบ้านของตัวเองเล่นในบ้านเกมแรกของฤดูกาลรับการมาเยือนของ Brooklyn Nets เกมวันนี้ต้องบอกว่าทาง Orlando Magic เนี่ยได้ผลงานที่ดีของฟรางค์แวกเนอร์นะครับวันนี้จัดไปทั้ง 3 คะแนนไม่ว่าจะเป็นการข้ามการเล่นเกมสวนกลับเร็วการเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษฟรางค์แวกเนอร์ทำได้ดีครับเรียกว่าต่อสัญญาไปในช่วงปิดฤดูกาลแล้วก็ทำผลงานแบบนี้เนี่ยค่อยยังชั่ว ผลงานดีจริงๆ วันนี้ทำไป 29 แต้มยิง 3 คะแนนไป 3 ลูก ทดแทนผลงานที่ไม่ร้อนแรงนะครับของเปาโลเบนเคโรวันนี้ตัวของเขาเนี่ยยิง field goal ไม่ดีเลยครับ ช่วงครึ่งแรกเนี่ยยิง field goal ไม่ลงเลยสักลูกเดียวนะครับ จบเกมในวันนี้มี 15 แต้ม แต่ก็รับมือกับ Brooklyn Nets ได้ดีนะครับ ทาง Brooklyn Nets เนี่ยได้ผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องของแคมโทมัส วันนี้แคมโทมัสทำไปถึง 24 แต้ม ช่วง quarter ที่4เนี่ยแคมโทมัสทำคนเดียว 12 แต้มเลยนะครับ แล้วก็ร่วมกับเดนนิสทรูเดอร์ครับวันนี้ 20 แต้มกับ 6 แอสซิสต์แต่ก็ไม่ไหวครับออร์แลนโดแมจิกในท้ายที่สุดก็สามารถเอาชนะไปได้ตามคาดนะครับ116-102 บรุกลินเนสก็แพ้ไปตามระเบียบ สิ่งที่น่าสนใจของ Orlando Magic ในช่วง 2 เกมแรกที่พวกเราเห็นได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับนั่นคือการยิง 3 คะแนน
ค่ะ
ในฤดูกาลที่ผ่านมาการยิง 3 คะแนนถือว่าเป็นปัญหาของ Orlando Magic ที่สุดเลย เพราะว่าทีมของพวกเขาเป็นทีมที่มีการยิง 3 แย่ที่สุดของลีกแต่ผ่านมา
อืม
2 เกมตอนนี้เนี่ยพวกเขายิง 3 คะแนนลงไป 33 ลูกโดยเปอร์เซ็นต์สูงถึง 41.8% นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ทางฝ่ายบริหารของพวกเขาปรับแก้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ และด้วยผลงานแบบนี้ก็ทำให้ Brooklyn Nets เนี่ยแพ้ไปตามระเบียบ 2 เกมรวด พอพูดถึงการแพ้ 2 เกมรวดนะครับ เราไปต่อกันที่
อืม
Philadelphia 76ers เดินทางไปเยือน Toronto Raptors กันซะหน่อย ในเกมวันนี้ทาง Sixers ยังคงไม่มี Paul George นะครับ แล้วก็ไม่มี Joel Embiid ที่มีอาการบาดเจ็บ ยังไม่แน่ใจว่าตัวของโจเอล
อืม
เอมบีจะกลับมาลงสนามได้เมื่อไหร่นะครับ และพอไม่มีโจเอล เอมบีแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็โดน Raptors เนี่ยโจมตีวงในรัวๆเลยวันนี้แต้มพื้นที่วงในของ Raptors เนี่ยเหนือกว่าทาง Sixers ถึง 26 แต้มนำโดยสกอตตี้บาร์นเนี่ยนะครับที่เกมแรกเล่นไม่ค่อยดี เกมวันนี้เลยเน้นให้สักหน่อยเล่นต่อหน้าแฟนๆแบบนี้จะมาแพ้ได้ยังไง วันนี้โจมตีวงในแบบไม่มีใครเอาอยู่เลยนะครับทำไป 27 แต้มกับ 5 rebound field goal เนี่ยสูงส่งถึง 42.7% วงในแทบจะไม่พลาดเลย ในขณะที่ทาง Sixers เองเนี่ยพวกเขาก็ได้ผลงานที่ดีนะครับของ Kelly Oubre Jr. วันนี้ 28 แต้มไทริสแม็กซี่อีก 24 แต้ม แต่ไทริสแม็กซี่ field goal ก็ยังไม่ดีต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับ ในเกมวันนี้ยิงลงเป็นแค่ 26% 3 คะแนนยิ่งแย่หนักเลยครับ 16%เท่านั้นเอง พยายามยิง 12 ครั้งลงไปเพียงแค่ 2 ลูก พอไม่มีโจเอลเอมบิดไม่มีพอจอชปุ๊บเนี่ย ทีมตรงข้ามก็ลุมใส่ไทริสแม็กซี่แบบสบายๆ มันยิ่งทำให้เกมของไทริสแม็กซี่เนี่ยเล่นยาก field goal ของเขาก็เลยไม่ค่อยดี แม้ว่าจะทำถึง 24 แต้มก็ตาม และพอไทริสแม็กซี่เล่นแบบนี้นะครับซิกเซอร์สก็สู้ไม่ไหว สุดท้ายก็แพ้ไปครับ 115-107 ชัยชนะในวันนี้ของ Raptors หยุดการพ่ายแพ้ต่อ Sixers 7 เกมรวดได้ นี่ถือว่าเป็นชัยชนะของ
ค่ะ
Raptors ในบ้านตัวเองนะครับต่อ Sixers ครั้งแรกตั้งแต่ปี 2022 ครับ
โห นานมากเลยจริงๆนะคะ แต่ว่า Sixers ตอนนี้เนี่ยอาการน่าเป็นห่วงจริงๆค่ะมิเน่การเล่นของ Tyrese Maxey แต่ละ play เนี่ยจากที่พวกเราได้ดูมาเล่นยากจริงๆนะคะก็ต้องรอพอจอร์จกับเอ็มบีกันต่อไปนะคะ
ยาก
อาการบาดเจ็บเข่าของพอจอร์จตอนนี้ก็ดีขึ้นตามลำดับแล้วค่ะ ในส่วนของโจเอลเอ็มบีเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจเลยนะคะ ว่าจะสามารถกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่ค่ะ รอติดตามข่าวอัปเดตกัน แต่ว่าวันนี้ค่ะ พอเห็นการต้อนรับของแฟนๆ Raptors ที่มีให้กับคายลาวรี่แล้วอบอุ่นใจจริงๆนะคะเสียงเชียร์เสียงปรบมือดังมากเลยค่ะ
จริงครับ
พอพูดถึงการกลับมานะคะ เราไปดู Detroit Pistons ไปเยือน Cleveland Cavaliers กันสักหน่อยค่ะ และนี่ก็ถือว่าเป็นการกลับไปเยือนทีมเก่านะคะ ของโค้ชอย่าง JB Bickerstaff ค่ะ เริ่มเกมมานะคะ Pistons นั้นสู้ได้ดีค่ะ แต่มันหลุดนิดนึงในช่วง quarter ที่ 2 นะคะ เคทแคนนิงแฮมกดไป 33 แต้ม แต่ปัญหาของเคทวันนี้คือการ turnover ค่ะ คนเดียว turnover ไปเยอะถึง 9 ครั้ง Pistons ทั้งทีมนะคะ turnover เยอะจริงๆค่ะ 22 ครั้งนะคะ ในเกมแบบนี้ก็ลำบากเลยค่ะ เจอ Cleveland Cavaliers ค่อยๆ ไล่ไปนะคะ ได้โดโนวันมิเชลกับดีนเวดคนละ 19 แต้ม ตัวจริงทั้ง 5 คนนะคะทำแต้ม 2 หลักได้หมดเลยค่ะ จบเกมเอาชนะไปได้อย่างที่ควร 113-101 เป็นอีกเกมหนึ่งที่แสดงให้เห็นเลยนะคะมิเน่ว่าพิสตันสู้ได้ดีแล้ว แต่ในที่สุดพวกเขาก็ไม่สามารถปิดเกมได้เช่นเคยเลยค่ะ ในขณะที่ Cleveland Cavaliers พวกเขาทำได้ดีค่ะ สามารถเก็บชัยชนะในเกมที่พวกเขาต้องชนะได้สำเร็จนะคะสำหรับโค้ชเคนนี่แอตกินสันค่ะ
ทีนี้เรามาปิดท้ายกันที่คู่ใหญ่นะครับ คู่ที่แฟนๆ รอคอยมากที่สุดของวันนี่คือ Phoenix Suns เดินทางไปเยือน LA Lakers ครับ เริ่มเกมมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหแฟนๆ Phoenix Suns มีความสุขเสียงดังมากๆเลย นำโดยเควินดูแรนต์ครับ ยิงยังไงก็ลง รวมไปถึงแบรดลีย์บิลรวมไปถึงเดวินบุ๊กเกอร์ด้วยนะครับ แป๊บเดียวเนี่ยยิง 3 คะแนนลงไป 8 ลูก แป๊บเดียวเนี่ยนำ LA Lakers ห่าง 15 แต้ม เราก็สบายแล้ววู้เข้าสู่ quarter ที่ 2 นำห่างระดับ
ทำไมต้องทำเสียงแบบวู้
22 แต้ม แล้วก็วันนี้โอ้สงสัยวันนี้จะไม่ค่อยสนุกแล้วมันก็น่าจะจืดแล้ว
เออ
หลังจากนั้นครับเจเจเรดิกค่อยๆ แก้เกมครับ มีการขอเวลานอกขอแล้วขออีกขอจนได้ผลครับ ใครจะเชื่อครับว่า LA Lakers ค่อยๆ ไล่มานำโดยแอนโทนีเดวิสนำโดยออสตินรีฟเนี่ยแหละครับ แม้ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเลบรอนเจมส์ยังคงเงียบๆอยู่ จบครึ่งแรกไปๆมาๆฟีนิกซ์ซันส์นำอยู่เพียงแค่ 9 แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลังครับช่วง quarter ที่ 3นี่แหละเป็นปัญหาเลย แฟนๆฟีนิกซ์ซันเสียงค่อยๆเงียบลง แฟนของ LA Lakers เสียงค่อยๆดังขึ้นเหมือนกับแอดมินตูนเป๊ะเลย
คือในแชทอะเป็นจริงนะคะเพื่อนวันนี้เกมนี้พวกเราพากใน Playback ด้วยหากว่าใครสนใจนะคะ ต้องรีบสมัคร Playback ไปดูด่วนเลยค่ะ คือในแชทเนี่ยวู้ตอนแรกมาเลยนะแชทแฟน Phoenix Suns หลังจากนั้นแอดมินได้ต้องเรียกเสียงแฟน Phoenix Suns หายไปไหนเริ่มมา ผมยังอยู่ครับผมยังอยู่
เลบรอนเจมส์เนี่ยแหละครับช่วงครึ่งหลังเนี่ยทำคนเดียว 17 แต้มจาก 21 แต้มของตัวเอง มายิง 3 คะแนนก็ช่วงครึ่งหลัง ลุยเข้าไปทำแต้มเก็บฟาวล์ยิงลูกโทษของตัวเองเรียกว่ามาดีจริงๆรุยฮาชิมุระวันนี้ทำหน้าที่ของตัวเองครับเราเห็นการยิง 3 คะแนนที่มั่นใจใครจะเชื่อครับว่าตอนนี้เนี่ยเต็มไปด้วยความมั่นใจนะครับมีจังหวะหลอกข้ามไปยัดห่วงอีกวันนี้รุยเนี่ยทำได้ดี 14 แต้มกับอีก 7 rebound แถมยังช่วยเกมรับช่วย rebound ก็ดีออสตินรีฟเป็นอีกคนหนึ่งครับที่ยังคงร้อนแรงต่อเนื่องครับผลงานของตัวเขาเนี่ยดีจริงๆมีความนิ่งหลอกเก็บฟาวล์ใส่เดวินบุ๊กเกอร์แบบไม่มีเกรงกลัวศักดิ์ศรีใดๆทั้งสิ้นจบเกมในวันนี้ออสตินรีฟเนี่ย 26 แต้มนะครับด้วยการยิง 3 คะแนนลงไปถึง 5 ลูกครับเด็ดขาดมากๆเลยจะติดอยู่นิดนึงแน่คือการเล่นของดิแอนเจโร รัสเซลที่ยังคงเงียบๆอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามแต่พอจังหวะเงียบๆมายิงใส่หน้าเควินดูแรนต์เฉยเลยเป็น 3 คะแนนที่ปวดใจมากๆและที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับนั่นคือผลงานของแอนโทนีเดวิสที่ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องแบบไม่มีใครเอาอยู่วันนี้เนี่ยทำไปถึง 35 แต้ม 8 rebound กับ 4 แอสซิสต์ไม่รู้เหมือนกันว่าแอดมินตูนเห็นฟอร์มของแอนโทนีเดวิสแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงครับ
สะใจตูนพูดคำเดียวตูนพูดคำเดียวจริงๆว่าสะใจมากๆเลยค่ะ AD ฤดูกาลนี้นะตูนฝากความหวังไว้กับ AD นะคะลุยเก็บฟาวล์รัวๆทำแต้มรัวๆวันนี้ยิงลูกโทษไปถึง
จริง
17 ครั้งนะคะและเกมนี้ค่ะเป็นเกมที่ 2 ของฤดูกาลแล้วนะที่ AD เนี่ยจัดแต้มระดับ 30 แต้มอะไรจะแข็งแกร่งขนาดนี้ AD ในฤดูกาลนี้อ่ะ
ใครจะเชื่อนะครับว่า Phoenix Suns ที่ช่วงแรกๆเนี่ยยิงยังไงก็ลงพอเข้าสู่ครึ่งหลังยิงยังไงก็ไม่อยากจะลงเลยโดยเฉพาะเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยกระชอกซ้ายกระชอกขวา
โอ้ยอยากจะขำ
ถ้าในเกมวันนี้ไม่มีไทอัสโจนสงสัยจะลำบากหนักไปกว่านี้อีกวันนี้เป็นปัญหาของแฟนๆ Phoenix Suns ครับโอ้โหใครจะเชื่อครับแอนโทนีเดวิสเนี่ยคนเดียวยิงลูกโทษถึง 17 ครั้งนะครับเท่ากับ Phoenix Suns ทั้งทีมนี่คือความปวดหัว LA Lakers ค่อยๆ run เป็นชุดๆครับค่อยๆหนีห่างไปเรื่อยๆใครจะเชื่อครับว่าจากที่ตามอยู่ 22 แต้มในท้ายที่สุดกลับมาเอาชนะไปได้ 123-116 ฝากไว้ก่อนครับเดี๋ยววันอังคารเจอกัน
ตอนนี้ค่ะมีแต่แฟนๆนะคะตามหาคนหายค่ะเพื่อนๆแอดมินเอ quarter หนึ่งหายไปไหนเสียงดังโอ้โหพากย์เกมแบบสุดๆเลยจริงๆค่ะแล้วชัยชนะในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการออกตัวฤดูกาล 2-0 ครั้งแรกของ LA Lakers ตั้งแต่ปีฤดูกาล 2010 ถึง 2011 และ JJ Redick เนี่ยถือว่าเป็นโค้ชที่เข้ามาทำหน้าที่ใหม่นะคะแล้วก็นำทีมคว้าชัยชนะได้ 2 เกมติด 2 เกมแรกของตัวเองตั้งแต่โค้ชฟิลแจ็กสันค่ะในปี 1999 20 กว่าปีค่ะก็มาเป็น JJ Redick คือนานมากๆเลยนะคะ JJ Redick เนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะมิเน่คือตูนมีความรู้สึกว่าตอนที่ Lakers จะได้ JJ Redick มาตูนก็รู้สึก happy รู้สึกชอบแต่ตูนไม่คิดเลยเหมือนกันว่า JJ Redick เนี่ยจะมี Impact ต่อการเล่นของทีม LA Lakers ในเชิงบวกได้มากขนาดนี้คือตอนนี้ค่ะทีม Lakers เนี่ยเหมือนกับเป็นคนละทีมในฤดูกาลที่ผ่านมาถามเพื่อนๆหน่อยฤดูกาลที่ผ่านมาถ้าเราบอกว่า Lakers สามารถเอาชนะ T-Wolves ได้สามารถเอาชนะ Phoenix Suns ได้นี่เหมือนเรื่องโกหกนะ แต่ในฤดูกาลนี้เปิดมาค่ะเจอทีวูฟโอ้โห เก็บสบาย เจอฟินิกซ์ซันวันนี้ก็ ง่ายกว่านี้อีกไหม ตอนนี้แฟนๆ lakers บอกใครก็ได้
อืม
เจเจเลดดิกเนี่ยนะคะ มีผลต่อการเล่นของ LA Lakers ทั้งการ flow บอลค่ะ ทั้งการยิง 3 คะแนน การใช้งานผู้เล่นนะคะ แล้วดูแล้วเคมีในทีมตอนนี้แบบดีมากๆเลยค่ะ
ดีมาก
แล้วเพื่อนๆดูเกมวันนี้สิคะ ช่วงแรกๆเนี่ย3คะแนนบอดสนิทเลยนะคะ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยยิง 10 เข้า 8 จบเกมยิงไป 14 ลูกระดับ 45.9%เหลือเชื่อเลยค่ะ ตอนนี้เป็นไงคะ แฟนๆ LA Lakers อยากจะเจอทีมไหน คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยสิคะท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆนะคะ อย่าลืม subscribe ค่ะที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือจีเดของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ฝากไว้ก่อน
อย่าลืมมาเอาคืนนะ